Kola. Lah ada luk tai numu le. Nok ta bummu. Nok ta bummu. Lia deh. Nup ti. Okay. Fine. đuốc tiu lịt oh oh keng mát con la lịt no ít thôi oh hot <establishing> <c Text toises> ฮ oh ้ยโอ้ยโอ้โหเก่งมากจูเลีนอือหือนักฟุตบอลนักฟุตบอลเก่งมากจเลนบุ้ย่าทำไหม เก่งมากคุล่ะจลนคุะยเก่งมากคุล่ะความสุขของเด็กน้อยมาพักผ่อนค่ะ แค่ไอ่มีคุณไม่ยอมเดินครับเพื่อคนเดียว เดินรอบหมู่บ้านเพราะว่าไม่ได้เอารถเข็นมาแม่ก็ลืมก็เลยได้ขี่แบบนี้คนที่สบายกับเพื่อนนะคะก็คือคนโน้นเอันนี้เราก็มาเดินรอบดูบรรยากาศแถวบ้านลุงคะ่ะน้องจุรลีนก็ไม่ยอมเดินเอง Өө, өө, өө